8
แปลงนี้พิกัด บ้านกะปีหมู่8ตำบลหนองยาลาดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
เย้
นั่นครับเจ้าของมาแล้วเจ้าของโคกหนองนามาแล้วฮะ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
อีก 2 เดือนครับอีก2 เดือนเป็นไทย ตอนนี้เป็นลาวไปก่อน
โครงการเกษียณสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมโคกหนองนา ไร่นาสวนผสมเตรียมเกษียณ ของคุณนายชูและ
มีปลา
มีปลาทับทิม
ท่านรอง
ปลานิล
อ๋อง
ปลานิล
อันนี้ก็ยัง
นามรี
ปลาดุก
คอยแห้งไว้น่ะ
โอ้นี่ปลาดุกใช่ไหมคุณนาย โอ้ ตัวใหญ่กำลังพอย่างนะฮะ นี่ตอนนี้กำลังก่อไฟสำหรับจะย่างปลานะฮะ โคกหนองนาของคุณนายชูอุดมสมบูรณ์มากครับ
อันนี้จะเป็นปลาทับทิมกับปลาในสีทอง
อ๋อ บ่อนู้นจะเป็นทับทิมสีทองกับปลาใน
ค่ะสวยงามมาก
สวยงามมาก สระนี้กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
สระ ขุดสระเพื่อที่จะมาทำโคก
ทำโคก
สระนี้กว้าง10ยาว40ลึก3
กว้าง40
กว้าง10ยาว40
สระกว้าง10ยาว40ลึก3 เมตร
ค่ะ
ขุดไว้กี่บ่อ
นี่บ่อเดียว
นี่บ่อเดียว
แล้วก็สระตรงหัวใจ
ลุ่มหัวใจอีก
แล้วก็สระโครงการ
สระโครงการ
พัฒนากรมพัฒนาที่ดิน
20 คูณ 40
3 เมตร
ลึก3 เมตร
เก็บน้ำได้ตลอดปี
เก็บน้ำได้ตลอดปีดินนี้มันเป็นดินแดงภูเขาไฟหรือเปล่า
ก็เป็นที่ราบดินแดงภูเขาไฟเหมือนกันแต่ว่าข้างบนจะเป็นที่ดินภูเขาไฟ
ที่ราบแต่เป็นดินภูเขาไฟเหมือนกัน
ค่ะ เป็นหินเลยดินหิน
ใช่เพราะน้ำมันใสเขียวติลิงเลยนี่
เป็นแต่ก่อนมันจะเป็นสีฟ้านะป้อมเนาะตอนแรกจะเป็นสีฟ้าเดี๋ยวนี้มันมีปลา
เขียวมรกตอ๋อมีปลาด้วย
เดี๋ยวนี้มีปลาก็เลย
มีปลาอะไรบ้างฮะเลี้ยงปลาอะไรบ้างไหม
อ๋อเลี้ยงปลาแล้วหายไปหมดแล้วค่ะเพราะว่าญาติเยอะ ครบไหมพี่ โคกหนองนา5 ไร่
โคกหนองนา5 ไร่
5 ไร่ ครบต้องเป็นโคกก่อนใช่ไหมคะหนองนา
ครับผม
โคกอยู่เหนือ
โคกอยู่เหนือ
นาอยู่ใต้
กลาง
กลาง
ใต้
ใต้
ครบ
ครบ
ตามสูตร
แล้วปลูกอินทผลัมนี่ กี่ไร่
1 ไร่
1 ไร่
1 ไร่กี่ต้น
1 ปี
1 ไร่75 ต้นแต่ใส่ไป85
1 ไร่มี85ต้น ระยะห่าง
ระยะห่าง4 คูณ 4
4 คูณ 4
ค่ะ
ปลูกได้กี่ปีแล้วคุณนาย
คุณนายปลูกได้1 ปี1 ปีครึ่ง18 เดือนมีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา พอดีเลยค่ะ1 ปี 5 เดือน
1 ปี 5 เดือน
1 ปี 5 เดือนค่ะ
พันธุ์อะไรคุณนาย อินทผลัม
บาฮีเหลือง
บาฮีเหลือง
เพาะเม็ด
เพาะเม็ด
ค่ะ สีดังไฟค่ะ
สรรพคุณ
คุณนายชูครับเมนูวันนี้อะไรครับ
เอาฝากตัวนี้น้ำเนี่ย
ปลาอบเกลือค่ะ
ปลาอบเกลือครับผม นี่คือผลิตภัณฑ์จากโคกหนองนาเนี่ยฮะ นี่คือสระนะฮะ
นี่ก็นาตายเลย นี่ในปลาอันนั้นนี่ แต่ว่าถ้ามีแต่บงหูคือแปลตาย
เอาแบบสลบ
โอ้ บอกเลย ไปงานได้กระจางจำน้ำตำบักหุ่งแสบอันนี้บ่ทันมีเขามีกินแต่ตำบักหุ่งกับปลาเผาเดี๋ยวนี้
วันนี้นี่ก็ไอ้มะละกอจากโคกหนองนานะฮะเนี่ยมะละกอภูเขาไฟใช่ไหมครับคุณนายชู
ค่ะมะละกอตีนภูเขาไฟเลย
โอ้คุณนายชูวันนี้จะทำ
คุณนายชูปลูกทุเรียนหน้าบ้านไว้กี่ต้น
เมนู ย่างปลาและก็ ตำบักหุ่ง
6 ต้นค่ะอันนี้
6 ต้นครับ
ภูเขาไฟ
ก็มะนาวจากสวนค่ะ
เห็นมี
มะนาวจากสวน
มะนาวจากสวน
ดินแดง
ครับ
ค่ะพริกก็จากสวนสดๆภูเขาไฟซื้อมาค่ะซื้อมาจากภูเขาดินภูเขาไฟค่ะ
พริกจากสวน
โอ้ซื้อมานะครับรถละกี่พัน
มาปลูกหน้า 1,500 บาท
รถ1,500 บาทปลูก
ได้สามโพนสองรถก็
ได้
แปลงนี้
6 โพน
6 โพน 2รถ6 โพน
เป็นของ คุณ
ต้องทำเป็นโพน
ผู้กองศรีนาถ น้ำลี
แล้วข้างๆนี่มีอะไรมีดอกกระเจียวด้วยนี่
กระเจียวค่ะ
มีกระเจียวด้วย
กระเจียวหวานกับกระเจียวป่า
กระเจียวหวานกับกระเจียวป่า